เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ ปุจฉา กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมได้ฟังคลิปพระอาจารย์เป็นคลิปเกี่ยวกับสภาวธรรมในแต่ละชั้น เข้าใจง่ายเจ้าค่ะ โยมกำลังเพียรปฏิบัติ และได้กำลังใจในการปฏิบัติจากท่านพระอาจารย์ ขอกราบด้วยจิตคารวะเจ้าค่ะ โยมขอสอบถามสภาวธรรม โยมนั่งภาวนาขณะที่รู้ตัวทั่วพร้อม สติตามรู้ที่ท่านพระอาจารย์สอน หาวติดกันตลอดเวลาต่อเนื่องจนน้ำตาไหล สติรู้สึกตัวตามรู้ร่างกายตลอด เป็นภาวะที่ขัดขวางการภาวนาจนต้องถอนจากสมาธิเจ้าค่ะ โยมไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เพิ่งเกิดขึ้น ตอนเกิดอาการหาวไม่มีความรู้สึกง่วงเลยเจ้าค่ะ สติตื่นตลอดเลยเจ้าค่ะ โยมปฏิบัติอานาปานสติมาก่อนอยู่แล้ว ภาวนาทุกวันตลอดสี่ปี และเริ่มการปฏิบัติกับพระอาจารย์ได้แปดเดือนแล้วเจ้าค่ะ โยมขอกราบเรียนถามว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรดีเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อาการหาวมันก็เป็นอาการที่ กลไกธรรมชาตินะ ปฏิกิริยาในการที่ระบายสิ่งที่ค้างค้างต่างๆออกมานะ นะ อย่างร่างกายบางทีมันก็มีสิ่งหมักหมมอยู่ใช่ไหม เราก็ต้องขับออกมาทางทวารทั้งเก้าเนี่ย นะทางปากทาง ปัสสาวะอุจจาระต่างๆในทางสภาวธรรมก็เช่นกัน มันก็ต้องมีการระบายออกเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะถ้าเรารู้สึกว่าปฏิบัติใจเรามีสติตั้งมั่นดีนะ แต่มันมีอาการหาวระบายออกมา ก็ให้รู้ว่ามันก็เป็นการขับบางสิ่งบางอย่างออกมา มันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายตามธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ ต้องไปติดข้องอะไรก็ทำความเข้าใจว่ามันก็คือกลไกธรรมชาตินั่นเองนะร่างกายมันมีอะไรที่อั้นอยู่ มันก็ต้องระบายออกมาเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว สิ่งสำคัญก็คือการที่เรามีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยให้ร่างกายมันปฏิกิริยาสนองไปตามธรรมชาตินั่นแหละ เราก็เพียงแค่เพียรฝึกหัดปฏิบัตินะทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนั่นเอง
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมขอรายงานการปฏิบัติ เนื่องจากโยมเคยปฏิบัติในรูปแบบและติดสมาธิ พอไม่มีองค์ภาวนาแล้วจิตหลุดเจ้าค่ะ ตอนนั่งเกิดสภาวะวูบ แต่โยมก็ตั้งสติขึ้นมา และทำแบบนี้ต่อเนื่องเจ้าค่ะ แต่สภาวะช่วงเดินจงกรมมีสภาวะซึมซึม มีฟุ้งซ่านบ้างเจ้าค่ะ ก็รู้สึก ก็รู้สภาวะซึมซึมกับฟุ้งไปเจ้าค่ะ น้อมกราบเรียนถามท่านพระอาจารย์ว่าโยมปฏิบัติถูกต้องไหมเจ้าคะ และแก้สภาวะซึมซึม ที่เป็นเฉพาะเวลาฝึกปฏิบัติได้อย่างไรเจ้าคะ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ฮะ ก็ให้ฝึกสติสัมปชัญญะนะทำความรู้สึกตัวขึ้นมาได้เนืองๆนะ จนพัฒนาสติเต็มฐานนะรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นะ เมื่อพัฒนาสติได้เต็มฐานทำความรู้สึกทั้งตัวขึ้นมาได้เนืองๆนะ มันจะเกิดการรับรู้ที่ถูกต้องนะเรียกว่าการรับรู้ที่มีความเป็นกลางนั่นเองนะ ถ้าสติมันยังไม่เต็มฐานนะบางทีมันก็จะกลายเป็น เราไปจดจ่อเกินไปบ้างนะ เรา นะ เรียกว่าหลุดห่างออกไปเกินไปบ้างนะ มันไม่พอดีนั่นเองนะสังเกตไหมนะ เวลาที่จิตมันยังไม่ตั้งมั่นมันมีความรู้สึกซึมๆขึ้นบางทีใจเราก็ไหลไปจดจ่อความซึมๆนะอันนั้นเขาก็เรียกว่ามันก็จมไปกับอารมณ์เช่นกันนะ แต่บางครั้งจิตมันก็ลอยฟุ้งซ่านไปนะ เพราะมันเป็นธรรมดาในการฝึกตอนที่สติยังไม่ตั้งมั่นนะนะเดี๋ยวมันก็ไหลไปกับอารมณ์จมไปกับสิ่งต่างๆบ้าง เดี๋ยวบางทีมันก็ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยออกไปบ้างนะ ก็ให้ตั้งสติทำความรู้สึกตัวขึ้นมาได้เนืองๆจนพัฒนาสติได้เต็มฐานนั่นแหละคือมันจะรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวเลย เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมา เมื่อพัฒนาสติจนเต็มฐานทำความรู้สึกทั้งตัวขึ้นมาได้เนืองๆเนี่ย การรับรู้มันจะรับรู้แบบพอดีกลางๆก็คือมันไม่เข้าไปจดจ่อกับจุดใดจุดหนึ่งสภาวะใดสภาวะหนึ่ง จนเกินไป ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ถอยห่างจนเกิดเป็นฟุ้งซ่านเลื่อนลอยออกไป เรียกว่ามีการรับรู้ที่มีความพอดีพอเหมาะพอดีนั่นเองนะ มันจะเกิดสภาวะตรงนี้เมื่อเราเริ่มพัฒนาสติได้เต็มฐานนะคือรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัว จะให้เทคนิคง่ายๆก็ได้ก็คือรู้กว้างๆสบายๆนั่นเองนะ แต่การที่เราจะรู้กว้างๆสบายๆไม่จดจ่อนั้นนะ มันต้องค่อยๆฝึกจนสติมันเริ่มมีกำลังนั่นเองนะ เหมือนเรามองดูข้างนอกเนี่ยบางทีเราไปโฟกัสจดจ่อมันก็จะคอยจมไปกับสิ่งนั้นนั่นเองนั่นคือการจดจ่อ แต่การที่เรามองกว้างๆก็คือมันก็ไม่จดจ่อมันก็จะเป็นมองกว้างๆแต่นี่คือสภาวะธรรมที่รู้กายรู้ใจมันจะไม่ไปจดจ่อกับจุดใดจุดหนึ่งแต่มันจะเป็นการแบบรู้กว้างๆสบายๆรู้สึกทั้งตัวนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือพัฒนาสัมปชัญญะสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัวทั่วพร้อมพัฒนาสติจนเต็มฐานมันจะเกิดการรับรู้ที่ถูกต้องนะแล้วมันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า ธรรมอันเอกปรากฏขึ้นนะมันจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า รู้ธรรมเฉพาะหน้านั่นเอง
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขอโอกาสท่านพระอาจารย์ โยมขอส่งสภาวะธรรมจากการปฏิบัติตามท่านพระอาจารย์ทุกวันต่อเนื่อง สม่ำเสมอตลอดเช้าค่ำระหว่างวัน และฝึกเดินสภาวะหลังตื่นนอนตลอดระยะการฝึกปฏิบัติเป็นเวลาสองปีแล้วเจ้าค่ะ สภาวะฐานกายฐานเวทนารู้ลมหายใจเข้าออก รู้กายที่นั่งยืนและเคลื่อนไหว สามารถรู้สึกได้ทั้งตัวเจ้าค่ะ บางครั้งอยู่กับฐานกายแต่รับรู้สภาวะของมวลพลังงานไหวๆ ภายในกาย และในขณะเดียวกันก็รับรู้จิตนึกคิดปรุงแต่งที่ผุดขึ้นด้วยเช่นกันเจ้าค่ะ การรับรู้ที่ฐานจิต เมื่อสติมีความตั้งมั่นรับรู้สภาวะของมวลพลังงานที่ผุดขึ้น เป็นกระแสจากฐานกายที่นั่ง ผ่านตรงช่วงกลางอกและผุดขึ้นผ่านบริเวณใบหน้าขึ้นสู่หน้าผาก แล้วก็คลายตัวไปเจ้าค่ะ โยมรับรู้มวลพลังงานที่คลายตัวที่ฐานจิตตรงกลางอก มวลพลังงานภายในกายที่แผ่ขยายและแผ่ซ่านจากบริเวณตรงกลางหลัง มารวมกับมวลพลังงานที่แผ่ขึ้นเป็นแนวบริเวณกลางลำตัวขึ้นสู่ใบหน้า และจางคลายไปเจ้าค่ะ รับรู้ความรู้สึกอยู่กับฐานกาย มวลพลังงานที่แผ่ขยายภายในกายเกิดสภาวะแผ่ซ่านเต็มฐานกาย แผ่ขยายออกนอกกาย เป็นเนื้อพลังงานที่คลายตัวจากการรัดตึงเป็นพลังงานที่นิ่มนวลและบางเบาเจ้าค่ะ รับรู้การเคลื่อนตัวของมวลพลังงานของฐานจิตช่วงบน จากกลางลำตัวที่คลายตัวออก ทรงอยู่กับสภาวะดังกล่าวนี้ก็เริ่มเห็นพลังงาน ที่หมุนวนช่วงบริเวณท้องเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงแล้วก็คลายตัวไปเจ้าค่ะ รับรู้ก้อนพลังงานที่รวมตัวตรงกลางอกลอยตัว แยกตัวออกแล้วก็ยกขึ้นและจางคลายไป และได้ยินเสียงพูดของจิตสังขารอยู่ไกลๆบ้าง บางประโยคก็พอจะรับรู้ได้ยินเสียงชัดเจ้าค่ะ โยมขอความเมตตาจากท่านพระอาจารย์ได้โปรดชี้แนะ วิธีการวางใจกับเสียงพูดในใจว่าควรจะวางใจอย่างไร เพื่อให้เกิดความเป็นกลาง ตรงทางตรงธรรมต่อการปฏิบัติ เพื่อความเจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปเจ้าค่ะ ขอความเมตตาจากท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ่าก็เป็นการศึกษาโดยลำดับนั่นเองนะ อันเนี้ยนะเราจะได้เห็นคุณจากการที่เราให้ความสำคัญใส่ใจ ฝึกหัดตั้งแต่การปูพื้นฐานที่ดีทีเดียวนะ เหมือนการที่เราจะสร้างตึกให้มันสูงขึ้นไปนะรากฐานงานฐานรากสำคัญไหมล่ะนะ สำคัญยิ่งทีเดียวนะ ถ้าฐานรากไม่ดีสร้างไปที่เหลือมันก็พังหมดทีเดียวนะ เมื่อมีความใส่ใจฝึกฝนปูตั้งแต่พื้นฐานจนมีรากฐานที่หนักแน่นมั่นคง นะจากการเริ่มตั้งสติไว้กับกาย การรู้ลมหายใจเข้าออก การรู้กายที่นั่งที่ยืนที่เดินที่นอนนะ ทำความระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาได้เนืองๆนะ จนสติมีกำลังพัฒนาสติจนเต็มฐานทำความรู้สึกทั้งตัวขึ้นมาได้เนืองๆ เมื่อพัฒนาสติจนเต็มฐานกายได้ดีนะ มันจะรู้เท่าทันการทำงานของจิตใจขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ บางทีเราเข้าใจว่าเราต้องดูจิตดูใจนะแต่การที่เราพยายามดูจิตดูใจโดยที่จิตเรายังโดยที่สติเรายังไม่ตั้งมั่นเนี่ย มันจะกลายเป็นไหลไปกับอารมณ์ต่างๆมันจะกลายเป็นจมไปกับสิ่งต่างๆซะมากกว่า ดูปวดก็จมไปกับความปวด ดูความคิดก็จมไปกับความคิดไหลไปกับความคิด แต่ผลจากการที่เราเริ่มตั้งสติขึ้นมาทำความรู้สึกตัวขึ้นมาเนืองๆ จนพัฒนาสติขึ้นมาได้เต็มฐานนะเรียกว่าเริ่มมีบาทฐานนั่นเอง ผลจากการที่สติเต็มฐานเนี่ยมันจะรู้คุมทั้งสี่ฐานโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เรื่องของกายก็รับรู้กายขึ้นมาได้ทั้งตัว รู้สึกการหายใจ รู้สึกถึงกายที่นั่งอยู่ รับรู้ความรู้สึกของกายที่นั่งอยู่ ฐานเวทนามันก็รับรู้ความรู้สึกของกายขึ้นมาได้โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ สบายกายมันก็รู้ ไม่สบายกายมันก็รู้ เฉยๆมันก็รู้ใช่ไหม ถึงเราไม่ต้องไปตั้งใจรู้ มันก็รู้ขึ้นมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว นั่นคือความรู้ที่เป็นปกติทีเดียว ถ้าเรายังมีความตั้งใจอยู่ มันก็ยังไม่ปกติ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการฝึกหัด แต่เมื่อใดที่สติเต็มฐาน มันจะเกิดการรู้ที่เป็นปกติเป็นธรรมชาติทีเดียว คือมันไม่เข้าไปจดจ่อเกินไป จนจมไปกับสิ่งหนึ่งๆ และมันก็ไม่ถอยห่างจนเกินไป จนฟุ้งซ่านหลุดลอยไปเกิดการรับรู้ที่พอดี มีความเป็นกลางตั้งแต่บาทฐานนั่นเอง ท่านเรียกว่าสัมมาสติ คือการระลึกรู้ที่ถูกต้อง ในขณะเดียวกันมันก็รู้เท่าทันการทำงานของจิตใจ ขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จิตมีราคะก็รู้ จิตไม่มีราคะก็รู้ จิตมีโทสะก็รู้ จิตไม่มีโทสะก็รู้ จิตมีโมหะก็รู้ จิตไม่มีโมหะก็รู้นะ ฟุ้งซ่านก็รู้ จิตไหลไปก็รู้ ก็รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาอยู่เสมอ จิตตั้งมั่นก็รู้นะ ผลจากการที่เราใส่ใจฝึกการปูพื้นฐานจนพัฒนาสติเต็มฐานได้ดีนะ มันจะทำให้เรารู้คุมทั้งสี่ฐานเลย เรียกว่ารู้แบบปกติ รู้แบบพอดี รู้แบบเป็นกลาง รู้แบบเป็นธรรมชาติทีเดียว เรียกว่าเริ่มตั้งหลักให้ถูกต้องนั่นแหละนะ อันนี้คือบันไดขั้นแรกนะ การฝึกสติปัฏฐานเนี่ยมีบันไดอยู่สี่ขั้น นะ ถ้าเรารีบร้อนจะขึ้นไปโดยที่บันไดขั้นแรกเรายังเหยียบได้ไม่ดี สุดท้ายเราก็จะล้มขม่ำลงมานั่นแหละนะ มันก็เป็นการเรียนรู้อีกนั่นแหละนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าอุปมาเหมือนวัวที่เดินตรงริมเหวนะ นะ เวลาเดินขึ้นเขาที่มันริมเขามันเป็นไงนะ ถ้าไม่เดินให้ดีนี่มันตกเขาได้ทีเดียวนะ วัวมันจะต้องค่อยๆเดินนะ ก้าวแรกได้มั่นคงก่อน จากนั้นก็ก้าวขั้นที่สอง พอก้าวที่สองมั่นคงดีแล้ว มันถึงจะก้าวขั้นต่อไป ก็เรียกว่าค่อยๆก้าวนั่นเอง อย่างหนักแน่นมั่นคงนะ การฝึกหัดพัฒนาสติการเข้าสู่สภาวะธรรมก็เช่นกัน ท่านทั้งหลายพึงใส่ใจตั้งแต่บาทฐานทีเดียว บาทฐานมันคืองานฐานรากนะ ถ้าบาทฐานไม่ดีแล้วเดี๋ยวมันก็พังหมด แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นการเรียนรู้ สุดท้ายท่านทั้งหลายจะต้องวนกลับมา ปูพื้นฐานอยู่ดีทีเดียว ถ้าหลักฐานยังไม่หนักแน่นมั่นคงพอ นั่นคือบันไดขั้นแรกนะ พอพัฒนาสติเต็มฐานกายได้ดีนะ มันก็จะมีแรงส่งขึ้นสู่ชั้นถัดไปโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นสภาวะที่เล่าเนี่ยมันคือการพัฒนาโดยลำดับอยู่แล้วนะ การที่รู้ถึงกระแสที่ผุดขึ้นเป็นธรรมารมณ์จากใต้ลิ้นปี่เป็นกระแสผุดและจางคลายอันเนี้ยมันเข้าสู่การพิจารณาจิตในจิตโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ แล้วมันก็กำลังเข้าสู่ระดับวิปัสสนาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จากการที่เราใส่ใจฝึกตั้งแต่พื้นฐานให้มีความหนักแน่นมั่นคง มันย่อมส่งผลขึ้นมาโดยลำดับลำดา ตรงทางตรงธรรม โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะหลักของสติปัฏฐานก็คือตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น รู้ธรรมเฉพาะหน้านะก็รับรู้สภาวะธรรมที่ปรากฏไปเรื่อยๆนะ ที่ถามว่าจะวางใจเป็นกลางได้อย่างไรก็เพียรที่ปฏิบัติไปเนี่ยนะ ความเป็นกลางมันไม่ได้เกิดจากการที่เราตั้งใจนะ เมื่อใดที่เราตั้งใจคือใช้สมองเนี่ยมันจะยังไม่เป็นกลางหรอกนะ แต่มันเกิดจากสภาวะที่เราปูพื้นฐานได้ถูกต้องแล้วมันค่อยๆพัฒนาโดยลำดับ จนมันพ้นจากการติดข้องต่อกายพ้นต่อการติดข้องต่อสมองต่อความคิดพ้นจากการติดข้องต่อสิ่งต่างๆจะเข้าถึงความเป็นกลางโดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเอง ตรงนั้นมันเป็นผลนะ หน้าที่ของเราก็คือการเพียรสร้างเหตุการลงมือปฏิบัติที่ถูกต้อง เรื่อยไป ตามบันไดสี่ขั้น นะฐานกายฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมนั่นเอง
กราบนมัสการพระอาจารย์ขอรับ ผมขอรายงานสภาวะธรรมขอรับ ตอนนี้ผมเข้าอยู่ที่สุขตลอดเวลา แต่เมื่อผมออกจากสุขความทุกข์ก็มีสุขก็มีเห็นทุกอย่างขอรับ ตัวรู้ชัดเจนรู้สึกตัวตลอดเวลา ทุกสิ่งที่ปรากฏก็หายขอรับ อะไรก็หายเหลือแค่ตัวรู้ ในรู้นั้นผมก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรดีครับ ผมยังงงตรงที่ตัวรู้ยังมีรู้อีก ก็เลยเห็นทุกข์ชัดเจน สุขชัดเจนจนดับไปครับ ผมต้องทำอย่างไรต่อครับ แต่ผมก็ชอบเข้าอยู่ที่สุข ผมก็เข้าอยู่ที่สุขตลอดเวลาครับ ผมสงสัยครับ เมื่อรู้ในรู้ก็ไม่มีอะไร แล้วอะไรมีอะไรได้ครับ ผมต้องแก้ไขอย่างไรครับ กราบขอบพระคุณครับ
ก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะมันเป็นสภาวะธรรมนะ นะ หลักของสติปัฏฐานเนี่ยใช้ได้ตลอดรอดฝั่งเลยตั้งแต่ระดับเบื้องต้น ท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะ ก็คือตั้งกายตรงนะคำว่าตั้งกายตรงเนี่ยมันมีนัยยะนะ ไม่ใช่แค่กายหยาบเท่านั้นเมื่อกายหยาบตรงนะเวลาเข้าถึงสภาวะภายในนามกายก็จะตรงจิตก็จะตรงทุกอย่างมันจะตรงหมดมันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า ตั้งกายตรง ดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้านั่นเอง การตรงตรงนี้แหละที่มันจะทำให้คืนสู่ความเป็นกลางนั่นเองนะ การจะคืนสู่ความเป็นกลางได้ก็คือการไม่เอ็นเอียงนั่นเองนะถ้ากายเรายังไม่ตรงมันยังเอ็นเอียงอยู่มันยังไหลไปตามแรงดึงดูดของโลกอยู่ สภาวะมันก็ยังไม่ตรง เมื่อมันยังไม่ตรงมันก็ไม่เป็นกลางมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนจึงให้เริ่มต้นของการ ตั้งกายให้ตรงเสียก่อนนะ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้านะ เมื่อกายตรงนะสภาวะ ก็จะเริ่มตรงทางตรงธรรมโดยธรรมชาติอยู่แล้ว การดำรงสติมั่นรู้ธรรมเฉพาะหน้า เมื่อสติตั้งมั่นนามกายก็จะตรงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จิตก็จะตรงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เมื่อรู้ธรรมเฉพาะหน้าไปเรื่อยก็จะเริ่มเกิดสภาวะคลายออกหลุดออกจากสิ่งต่างๆการที่รับรู้ว่าสิ่งต่างๆมันจางคลายไปมันคือสภาวะธรรมอยู่แล้วนั่นเอง นะสิ่งต่างๆมันก็จางคลายไปคลายออกหลุดออกไป นะมันก็เหลือแต่รู้ธรรมเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ การดำเนินอยู่ในทางสายกลางก็คือรู้ธรรมเฉพาะหน้า อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไป มันจะเป็นไปเพื่อการหลุดออกคลายออกพ้นออกไม่ติดข้องไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดนั่นเองนะ เมื่อเราขับรถวิ่งอยู่ในทางสายเอกนั่นแหละนะ เราก็มองตรง มีสติไม่วอกแวกเหลียวซ้ายเหลียวขวา ขับดำเนินไปเรื่อยๆตามทางสายกลางเรื่อยไป อยู่กับปัจจุบันธรรมให้ต่อเนื่องกันไป แค่รู้ แค่รู้สึก สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่ารู้สึก ไม่ติดข้องอยู่ ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งปวงในโลกด้วยนะ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เมื่อใด เธอเห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน ทราบ ก็สักแต่ว่าทราบ รู้ก็สักแต่ว่ารู้ เมื่อนั้น ตัวเธอก็ไม่มี เมื่อตัวเธอ ไม่มี ในโลกนี้ ไม่มี ในโลกไหนๆนั่นแหละที่สุดแห่งทุกข์นะ สภาวะรู้สักแต่ว่ารู้เนี่ยรู้ธรรมเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ ไม่เกิดการติดข้องไม่เกิดการเอ็นเอียงไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดนะ จะคืนสู่ความเป็นกลางโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะที่เรียกว่าจิตหลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นนะ ในระหว่างทางมันก็จะมีสิ่งดึงดูดให้เราเกิดการติดข้องเกิดการเอ็นเอียงแวะข้างทางอยู่เสมอ เมื่อเกิดการติดข้องเกิดการเอ็นเอียงมันก็เคลื่อนออกจากทางสายกลาง เกิดอุปทานเกิดตัณหาเกิดตัวตนขึ้นมานะแต่เมื่อใดที่มันคลายออกไม่ติดข้องไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใด รู้ธรรมเฉพาะหน้าอยู่กับปัจจุบันธรรม ให้ต่อเนื่องกันไปนะแค่รู้แค่รู้สึก สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้สึก ไม่ติดข้องอยู่ ไม่ยึดถืออะไรอะไรทั้งปวงในโลกด้วย ก็จะคืนสู่ความเป็นกลางโดยธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเองนะ แต่สภาวะแบบนี้ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่า เรายังเป็นฆราวาสฆราวาสอยู่เนี่ย มันไม่สามารถอยู่กับสภาวะแบบนี้ได้ตลอดเวลาหรอกเพราะว่าเวลาที่เราต้องทำกิจการงานใช้ชีวิตในสมมุติของโลก มันก็ต้องว่ากันไปตามสมมุติของโลก แต่เวลาที่เราว่างจากกิจการงานจากการสัมผัสสิ่งต่างๆในโลกนะเราก็สามารถอยู่กับสภาวะเข้าถึงสภาวะธรรมนะเข้าถึงความเป็นกลางโดยลำดับลำดาได้ ก็ต้องรู้จักในการ balance การใช้ชีวิต ระหว่างทางโลกและทางธรรมนั่นเองนะ การที่เราจะทำอย่างนั้นได้หมายความว่าเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความชำนาญในสมาธินั่นเองนะ สังเกตสภาวะที่มันพ้นจากการปรุงแต่งพ้นจากการเกาะเกี่ยว เหลือแต่สภาวะธรรมล้วนๆที่เรียกว่ารู้ธรรมเฉพาะหน้า อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไปนั้นนะ ความเป็นกลางนั้นนะ มันเป็นสภาวะที่เป็นอิสระ มันเป็นสภาวะที่พ้นจากโลกนั่นเองนะ แต่ในเวลาที่เราต้องสัมผัสโลกต้องทำกิจการงานมันก็ต้องว่ากันไปตาม สมมุติของโลกเพราะฉะนั้นเราต้องถอยกลับมาได้พลิกไปพลิกมาระหว่าง สมมุติกับสภาวะธรรมได้ เรียกว่ารักษาสมดุลระหว่างภายใน กับภายนอกนั่นเอง ภายนอกก็คือเรื่องของกายภาพ การใช้ชีวิตอยู่ในโลก ว่ากันไปตามสมมุติ ภายในก็คือเรื่องของสภาวะธรรมที่เหลือแต่รู้ธรรมเฉพาะหน้า อยู่กับปัจจุบันให้ต่อเนื่องกันไป การที่เรายังเป็นฆราวาสฆราวาสที่ต้องใช้ชีวิตทำกิจการงานอยู่ในโลกเนี่ย ถ้าเราเหลือแต่สภาวะธรรมล้วนๆเนี่ย มันใช้ชีวิตในสมมุติของโลกไม่ได้หรอกนะ มันเป็นสภาวะที่พ้นโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง balance การใช้ชีวิต ระหว่างทางโลกทางธรรม ที่เรียกว่าโลกไม่ช้ำธรรมไม่ขุ่น เราจะพบจุดนั้นได้ก็คือความพอดีนั่นเอง สิ่งนี้เราจะทำได้เราต้องมีเรื่องของวัดสีคือความชำนาญ การฝึกฝนในการเข้าสมาธิ ในการถอยออกจากสมาธิ ในการเข้าสภาวะธรรม ในการถอยออกจากสภาวะธรรม ในการเพิ่มระดับสมาธิ ในการลดระดับสมาธิ ในการทรงอยู่กับสมาธิในแต่ละระดับ การฝึกความชำนาญในสมาธิมันก็เหมือนการขับรถนั่นแหละนะ รถมันเป็นยานพาหนะที่จะนำพาเราไปนะ นะ เราจะใช้งานรถได้ดีเราก็ต้องฝึกหัดขับรถใช่ไหมนะ บางจังหวะมันต้องมันเหยียบคันเร่งได้ มันเพิ่มความเร็วได้ บางจังหวะมันต้องลดความเร็ว บางจังหวะมันก็ต้องหยุดอยู่ บางจังหวะมันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต่างๆ ก็สามารถเรียนรู้ฝึกเรื่องของการเดินสภาวธรรม ให้มีความชำนิชำนาญนั่นเอง นั่นคือธรรมะระดับท่ามกลาง คือเรื่องของสภาวธรรม เรื่องของการฝึกหัด เรื่องของการเดินสภาวธรรม จึงจะสามารถพบจุด balance การใช้ชีวิตระหว่างทางโลก แล้วก็ทางธรรม สมดุลระหว่างทางโลก สมดุลระหว่างทางธรรม สมดุลระหว่างภายในกับสมดุลระหว่างภายนอก ก็คือเรื่องของสภาวะกับเรื่องของกายภาพการใช้ชีวิตทางนอก ที่เรียกว่าทางสายกลาง ทางสายกลางนั้นมีตั้งแต่ระดับกายภาพเบื้องต้น และระดับสภาวะธรรม คือทางสายกลางนั่นเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องใช้การเรียนรู้ฝึกหัดการเพาะบ่มนั่นเอง ก็สามารถเรียนรู้จากตามที่ลงสอนอยู่เป็นประจำได้นั่นเองนะ